สวัสดีครับ ชาวสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง ห้า กลยุทธ์ จัดการความโกรธตามวิถีจักรพรรดิสโตอิกนะครับ มาคัส ออเรเลียส นะครับ ผมได้ไอเดียจากฝรั่งนะ เขามี ห้า กลยุทธ์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับการจัดการความโกรธนะครับ จักรพรรดิท่านบอกดีมากว่าความโกรธนั้นคือความอ่อนแอนะครับ ไม่ใช่ความแข็งแกร่งนะครับ ผมไปเจอภาพนี้ก็ ชัดเจนครับ ว่าคนที่ โมโหง่ายครับหงุดหงิดใช้อารมณ์แล้วก็ใช้ความรุนแรงนั้น แท้จริงแล้วเขาเป็น เด็ก ตัวน้อยๆครับที่ มีมีปมทางจิตนะฮะมีความอ่อนแออยู่นะฮะ นี่เป็นเรื่องจริงนะครับผมเจอแล้วฮะ พ่อผมเองแหละ <laughs> พ่อพ่อผมเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ร้ายมากครับ แต่พอแก่ตัวนะ แม่ก็จากไปละแม่ก็เสียไปละแกก็อยู่คนเดียวใช่ไหม ชัดเจนนะแกอ่อนแอมากเลยครับอ่อนแอแล้วก็ดูเปราะบางมากครับ นี่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าจริงๆแล้ว คนที่ขี้โมโหคนที่ชอบใช้กำลังนั้นแท้จริงแล้ว อ่อนแอจริงนะฮะผมพิสูจน์แล้วว่าเป็นของเป็นเรื่องจริงนะครับดังนั้นเนี่ย จงมองคนที่ขี้โมโหและใช้ความรุนแรงใหม่นะครับแล้วคุณจะเข้าใจเขามากขึ้นนะครับ มาดูห้ากลยุทธ์การจัดการความโกรธนะครับที่ ที่เป็นแนวทางที่ท่านจักรพรรดิสโตอิกนะครับ มาคัส ออเรเลียสบอกไว้คือหนึ่งฮะกลยุทธ์หนึ่งคือ จำไว้เลยว่า คุณนั้นไม่ได้สมบูรณ์แบบเช่นกันนะครับ กลยุทธ์สอง ไม่ใช่พฤติกรรมที่ทำให้คุณไม่พอใจนะครับแต่ว่าเป็นความ คิดเห็นของคุณเกี่ยวกับมันครับนะฮะ สาม ความโกรธของคุณนั้นทำร้ายคุณมากกว่าสิ่งที่คุณโกรธนะครับ สี่ พิจารณาความเป็นไปได้ที่พวกเขา ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงผิดนะฮะ ห้าอย่าลดตัวไปทะเลาะเขาครับ จงตอบสนองความโกรธด้วยความเห็นอกเห็นใจครับนี่เป็นกลยุทธ์ที่ เขาบอกไว้นะนี่เป็นเพียงแค่ ห้าในสิบนะครับกลยุทธ์จัดการความโกรธที่ เขาระบุไว้ในหนังสือ The Meditation นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมว่าเราสามารถเอาไป apply นะเอาไปฝึกฝนประยุกต์ใช้เลยนะครับมาดู detail กันนะฮะ จำไว้ว่า คุณก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเช่นกันนะครับก็คือ คุณก่อนที่คุณจะ ไปต่อว่าไปโทษไปโกรธเคืองชาวบ้านนั้นนะฮะ ให้กลับมา เรียกว่าอะไรครับตรวจสอบตัวเองก่อนนะครับ หยุดถามตัวเองนะว่า เออนะ คุณเองก็ อาจจะเคยทำสิ่งที่คล้ายกันนี่แหละมาก่อนนะดังนั้นเนี่ย ทำไมเวลาคนอื่นทำเหมือนคุณทำไมคุณต้องรังเกียจเขาด้วยทำไมคุณต้องโกรธเคืองเขาด้วยนะฮะ การที่คุณชี้นิ้วตำหนิคนอื่นแต่ว่าคุณก็ทำด้วยเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่สง่างามนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะหยุดคิดได้นะครับ หยุดคิดฉุกคิดได้นะ จะช่วยเรามองสถานการณ์ได้มีเหตุผลมากขึ้นนะครับ กลยุทธ์ที่สองนะครับ ไม่ใช่พฤติกรรมหรอกที่ทำให้คุณไม่พอใจนะครับแต่เป็นความคิดเห็นคุณเกี่ยวกับมันนะครับ นี่เป็นกฎพื้นฐานนะครับ ทางจิตวิทยาที่ปรัชญาสโตอิกสอนเรานะครับว่า ความจริงแล้วเหตุการณ์นั้นมันเป็นกลางครับ เป็นเพียงเพราะเราเองครับที่ ไปให้คุณค่าเหตุการณ์นั้นว่ามันเป็นลบ เป็นเรื่องที่ต้องโกรธต้องควรโกรธนะฮะดังนั้นเนี่ย เวลาที่ เรา จะแสดงออกนั้นถ้าเรามีสตินะครับมีความยั้งคิดได้นั้นเนี่ย เปลี่ยนครับ พยายามที่จะ บอกตัวเองเสมอว่าเหตุการณ์นั้นมันก็เป็นกลางนะมันก็ไม่ได้ทำให้เรา ไม่ได้ทำให้เราไม่พอใจหรอกเพียงแต่เราเองที่รู้สึกไม่พอใจนะฮะ อาจจะทำให้เราเนี่ย สามารถมองสถานการณ์ ได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้นนะครับ สำคัญคือผมว่านะ การคือความโกรธเป็นสิ่งที่มันมันรุนแรงมากและมันมันระงับยับยั้งชั่งใจได้ ได้ยากมากครับแต่ว่าต้องฝึกนะต้องฝึกต้องฝึก คือ ตอนแรกที่คุณที่ที่คุณเจออาจจะ ตอบสนองภายในเสี้ยววินาทีนะความเร็วความเร็วแสงมันนะครับแต่ จากนั้นมาถ้าคุณมีการฝึกฝนอาจจะหน่วงมาอาจจาก จากเป็นความเร็วแสงอาจจะเหลือสักหน่วงได้สักหนึ่งวินาที เป็นสองเป็นสามเป็นสี่เงี้ยผมว่าจะดีกว่านะเพราะว่าจริงๆแล้วนะ ความโกรธนั้นถ้าเราไม่มีสติรู้เท่าทันนะ ไม่ทันมันนะฮะ ต้องฝึกครับฝึกอย่างเดียวครับค่อยๆนะอย่าได้ อย่าได้ทำแบบเด็ดขาดทันทีไม่ยากครับไม่ได้ครับมันยากมากเลยนะฮะ กลยุทธ์ที่สามนะครับ บอกตัวเองเสมอว่าความโกรธนั้นน่ะ ทำร้ายคุณมากกว่าสิ่งที่คุณโกรธนะครับคือ ความโกรธของคุณ ทำร้ายคุณมากกว่าสิ่งที่คุณโกรธนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ให้มองว่าความโกรธนั้นมันเป็นเรื่องราวของความบ้าคลั่งนะมันเป็นการ ฉีดยาพิษ เข้าสู่ตัวเองครับนะอย่าให้มันโจมตีเราครับอย่าให้มันโจมตีเรา จง คั่นมันไว้ให้ได้ครับ จงระงับมันให้ได้หรือปลดปล่อยมันออกไปในแบบที่ไม่ก่อให้เกิดอะไรครับ ความ การปะทะรุนแรงครับนะ หาวิธีไหนก็ได้ครับนะฮะโดยเฉพาะผมว่าวิธีง่ายสุดคืออะไรครับ พยายามที่จะมองสถานการณ์ในมุมที่แตกต่างไปให้ได้ครับพยายามให้ได้ครับพยายามหา หาหาเหตุผลใหม่ มาหักล้างเราให้ได้ครับนะฮะ เนี่ย มันก็จะไป สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่สี่คือพิจารณาความเป็นไปได้ที่พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงผิดนะครับเนี่ย ก็คือมนุษย์เราเนี่ย เขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยก็มี มีมีที่มาที่ไป คือก่อนที่เขาจะมาทำในสิ่งที่ทำให้เราโกรธนั้นน่ะ เขาอาจจะเจออะไรหลายอย่างที่ ที่มัน ที่มันรุนแรงนะที่มันหนักหน่วง หรือ มันกระทบชิ่งพอดีให้เขาต้องทำแบบนั้นจริงๆบางทีเขาอาจจะไม่ตั้งใจก็ได้ ถ้าเราพยายามทำความเข้าใจนะครับแล้วก็พยายามที่จะ เรียนรู้ แล้วก็ เรียกว่ามีมีจิตที่สูงขึ้นนะพูดง่ายๆมีมี พยายามที่จะ ทำความเข้าใจคนอื่นแล้วก็ไม่พยายามที่จะตัดสินคนอื่นเนี่ย อะไรก็จะง่ายขึ้นนะครับลองคิดซิว่าเอ้ยเนี่ย ทำไมสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจผิดได้นะ เขามีอะไรที่เป็นแรงผลักดันให้ทำทำเรื่องอย่างนั้นเนี่ย ถ้าเราทำได้เนี่ยนะ ผมว่า มันน่าจะมีประโยชน์มากขึ้นแล้วก็ทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นอย่างน้อยเนี่ยนะ ความ ร้าวฉาน การแตกร้าวในในในบรรดาในในแวดวงเนี่ยก็จะลดลงนะครับทำให้เราสมานสมานฉันท์สมาคีสามัคคีกันมากขึ้นนะครับ ยุทธสุดท้ายข้อห้านะครับคืออย่าลดตัวลงไปทะเลาะกับเขาฮะ จงตอบสนองความโกรธ ด้วยความเห็นอกเห็นใจครับเนี่ยนี่เป็น ลักษณะของคนที่มีจิตใจสูงนะเพราะว่าสโตอิกนั้นเป็นปรัชญาที่มี ที่สอนให้เราเนี่ย พัฒนานะครับความเห็นอกเห็นใจให้สูงขึ้นครับเพราะว่า เมื่อไรก็ตามครับที่เราเกิดรู้สึกขุ่นเคืองนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งที่คนอื่นทำทำให้เราเนี่ย ไม่พอใจเนี่ยนะ ความจริงแล้วน่ะ เขาเองก็อาจจะ รู้เท่าไม่ถึงการ เองจะเข้าใจผิดก็ได้นะหรือเป็นเราเองแหละที่ตีความว่ามัน มันต้องเป็นความโกรธถึงแท้จริงแล้วมันอาจจะ ไม่ได้แรงนะก็ได้ครับดังนั้นเราต้องพยายามที่จะ หักห้ามใจก่อนเรียกว่า pause นะ หยุด ก่อนที่เรียกง่ายๆถ้าก่อนที่คุณจะจะสาวหมัดใส่เขาเนี่ยนะจะเขวี้ยงหมัดใส่เขาเนี่ยหยุดก่อน <laughs> หยุด หยุด หยุดให้ให้การกระทำมันมันชะงักก่อนแล้วก็มีการตอบสนองตัวเองหรือว่ามีการเตือนสติตัวเองให้ได้เนี่ยอย่าลดตัวนะ อย่าลดตัวไปทะเลาะเขาเพราะว่าถ้าเราลดตัวไปเนี่ย เราจะกลายเป็นหมานะดังนั้นเนี่ย จงเปลี่ยนซะ เป็นความเห็นใจแทนเขาอาจจะเป็นเนี่ยเนี่ยง่ายๆนะ อาจจะกลายเป็นเด็กคือที่ ในหน้ากากที่เป็นความโกรธความแค้นนะจริงๆมันเป็นความเศร้า ความเสียใจครับแล้วก็ซึ่งมัน เป็นสิ่งที่ เป็นปมในวัยเด็กครับที่เขา ถูก พ่อแม่ ผู้ปกครองและสิ่งแวดล้อมนั้นทำให้เขา เป็นเด็กที่น่าสงสารครับ มันเลยทำมันมันเลยส่งผลให้เขาต้องมีการสร้างหน้ากาก สร้างการกระทำที่ปกป้องตัวเองครับนะ ถ้าคุณเห็นใจเขาได้นะ ผมว่า คุณจะกลายเป็นคนที่ น่ารักสำหรับเขาครับและคุณอาจจะกลายเป็นคนที่เขาให้ความรักความบูชาคุณได้นะครับ แล้วก็ตอนท้ายเนี่ยบทความบอกว่านะ เขาได้ยกเคสของมาคัสออเรเลียสนะครับเขาก็เคยเจอนะครับตอนนั้นเขาก็เป็นจักรพรรดิใช่ไหม เขาก็เจอการยั่วยุฮะในเหตุการณ์ครั้งหนึ่งเศรษฐีมหาเศรษฐีชื่อว่า เฮโรเดสแอคติคัสนะครับ อารมณ์เสียกับมาคัสมากครับซึ่งตอนนั้นก็มาคัสเนี่ยเป็นประธานไต่สวนคดีครับที่ เฮโรเดสเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องครับ ซึ่งเฮโรเดสตอนนั้นน่ะก็ โกรธแค้นมากครับทำสิ่งที่ไม่คาดคิดคือพุ่งเข้าใส่ จักรพรรดิมาคัสออเรเลียสเนี่ยหวังว่าจะจะต่อยจะโจมตีฮะแล้วก็ ผู้คุ้มกันฮะ ก็ออกมา ชักดาบหมายจะ บั่นหัวเนี่ย ตัดหัวเฮโรเดสนะครับแต่ด้วยความที่จักรพรรดิมาคัสออเรเลียสเนี่ย มีความเป็นชาวสโตอิกครับ ท่านเลยเอื้อมมือไปจับ ไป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 รั้ง ไอ้ผู้คุ้มกันนั้นไว้ก่อนครับ ส่งสัญญาณให้เขาหยุดครับอย่าได้ทำอย่างนั้นนะแล้วก็ ท่านก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ครับโดยไม่รู้สึกแบบ อย่างสง่างามนะเดินไปหาครับ เดินไปหาเฮโรเดสนะครับ แล้วบอกว่า เพื่อนที่ดีของฉันเราผู้ชราเนี่ยรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยนะ แล้วก็จากนั้นก็ประกาศเลื่อนการพิจารณาคดีครับ ก็คือทำให้ เหตุการณ์ที่มันคุกรุ่นเหตุการณ์ที่มันเหมือนจะเกิดการแตกหักและก่อให้เกิด ส่งผลให้เกิดการล้มตายเนี่ย มันสงบลงได้ครับยืดเวลาออกไปนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ ท่านจักรพรรดิมาคัสออเรเลียสได้ทำไหมครับ เขาบอกว่าจริงๆอ่ะทำไมมาคัสออเรเลียสถึงได้กล้า ลุกขึ้นไป เพื่อจะเผชิญหน้าครับ กับความกับความโกรธแค้นบอกว่า จักรพรรดิออเรเลียสเนี่ย ท่านนึกนึกเสมอว่าอีกไม่กี่ อีกไม่นานอ่ะท่านก็ต้องตายอ่ะยังไงก็ตายนะดังนั้นเนี่ย ท่านเลยรู้สึกว่าจะต้องปล่อยวางครับนะ จะพยายามเตือนตัวเองว่า อย่าได้หงุดหงิดง่ายๆครับจากพฤติกรรมคุกคามของคนอื่นนะครับนี่ก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับ แนวทางการ จัดการความโกรธ ในแบบที่จักรพรรดิโรมันเขาทำนะครับแล้วก็ผมว่าภาพนี้ดีนะ เวลาที่คุณเห็นใครโกรธนะครับใครคนคนที่อารมณ์รุนแรงนะ พยายามมองเขาว่าจริงๆอ่ะเขา อ่อนแอมากครับ อ่อนแอมากแล้วเขาก็เป็นเด็กตัวน้อยที่น่าสงสารนะครับ ทำยากเลยนะแต่ว่าลองคิดขำๆดูได้ครับ ผมว่าดีนะซึ่งสโตอิกก็มีนะครับ ก็มีแนวทางว่าถ้าคุณยังมีความสุขนะ พยายามเปลี่ยนเรื่องเครียดเรื่องที่มัน เรื่องที่มันมีความแบบ ตึงเครียดเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องขำได้เดี๋ยวผมเอาประเด็นนี้มาแชร์ให้ท่านฟังต่อไปแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ